น้องมี่ ทำไม โอเคมาแล้วครับสวัสดีครับทุกคนครับ ที่ช้าไม่ใช่อะไรนะหาปุ่มไลฟ์สดอยู่เพราะว่ามันอัปเดตนะก่อนหน้านี้มันอยู่ข้างนอกเลยอันนี้มันไปอยู่กับต้องไปกดตรงที่ story แล้วจะเจอคำว่าไลฟ์สด
ไลฟ์สดเหรอ
ใช่ครับพี่ไลฟ์สดนะ แฟนๆก็คิดถึงกันนะครับวันนี้กำลังเดินทางอยู่นะครับ
อ๋อ
กลับไปลุยกับงานกันต่อนะหลังจากที่ได้หยุดพักไป 4-5 วันนะฮะใช้เวลากับครอบครัวกับ ธรรมชาติกันแบบเต็มๆนะฮะซึ่งนานทีจะมีโอกาสแบบนี้นะโอเค เจอกับพี่มี่กันดีกว่าครับผมเป็นโชเฟอร์ครับผมวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ครับ โชเฟอร์มี่นะฮะก็เอาจังหวะเวลาเดินทางแล้วกันครับผมก็ สำหรับใครที่คิดถึงก็ นี่ครับผม
อ๋อทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย อันนี้แหละใน IG ใน Facebook ครับ
ใน Instagram ครับผม
อ๋อ IG อ๋อ
ใช่เขาบอกว่า Happy New Year ค่ะ
Happy New Year ครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างเป็นทางการนะครับผม
Miss you and น้องโอม so much
Miss you too ครับ
Where is พี่โอมนี่ไงอยู่นี่ครับหล่อมากค่ะเมื่อวาน ทำงานค่ะ
วันนี้
นอนดูพี่มี่
นอน
<laughs> ถามว่าทำอะไรอยู่ไงเขาบอกนอนดูพี่มี่
อ๋อนอนอยู่ครับวันนี้เป็นวันทำงานวันแรกครับวันนี้วันจันทร์นะฮะ
ใช่วันนี้เป็นเปิดทำงานวันแรกของปี
ก็
2021 ครับ
โอ้โหบางคนไปทำงานบางคนนอนอยู่บ้านหรือว่าทำอะไรก็ โหเต็มที่นะครับผมยังไงพักผ่อนให้เต็มที่มาแล้วแล้วก็พักผ่อนกันมาแล้ว หรือใครที่พักผ่อนต่อ ไปทำงานแล้วก็ดูแลสุขภาพกันเยอะๆนะครับช่วงนี้
ครับ
โหสถานการณ์เรียกได้ว่าผมว่าย่ำแย่นะพี่นะ
ใช่มันก็แย่ลงเรื่อยๆอะครับ
ย่ำแย่ ใช่ครับก็ดูแลสุขภาพเพราะเรา ตระหนักครับต้องตระหนักทุกอย่างจริงๆต้องระวังระวังตัวถึงที่สุดที่สุด และที่สุด
ครับ
ครับ ครับเป็นห่วงครับเป็นห่วงสุขภาพ ห้ามป่วยครับห้ามป่วย
อันนี้บอกตัวเองหรือบอกแฟน
บอกทุกคนเลยครับบอกเราด้วยบอกตัวเราเองด้วยตัวเราเองก็จะดูแลถึงที่สุด ตัวพวกคุณก็เช่นกันนะครับผม
ๆครับ
ครับใครที่เข้ามาใหม่นะครับก็สวัสดีด้วยนะครับ เขินจังเลย อาจจะไม่ได้มองกล้องนะครับวันนี้พอดี
มองทางไปถูกต้องแล้วฮะ
ทำการ บิดมอเตอร์ไซค์อยู่
บิดมอเตอร์ไซค์
หยอกหยอกหยอก
We miss Om so much
Miss you too guys
พี่มี่อยากขับรถเร็ว
โอ้ย
ครับตอนนี้ขับอยู่20ฮะ
<laughs> ครับผม นี่ก็ อันนี้เอาไลฟ์อยู่ครับ
โอเคครับตอนนี้ก็ ระหว่างขับรถนะฮะเราจะพูดไปด้วยก็คือเดี๋ยวก็จะนี่แล้วเนาะจะได้ตั้งใจขับรถกลับมาก็ให้หายคิดถึงกันนะครับเห็นหลายๆคนคิดถึงซึ่งตอนนี้ก็
ไปไหนกันมาครับพิมพ์เม้นต์มาหน่อยครับผม
เออ
<laughs> นั่นแน่นะวิถี
เดี๋ยวก็ไปดูย้อนหลังเอาแล้วกัน ให้คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวพี่ก็ไปนั่ง
แล้วมันขึ้นแล้ว
เดี๋ยวจะมัน
พี่อ่านให้ฟังไง
save live ได้ไง เขินอะไร 1,000 คน <laughs> พี่โอมพี่นิว Happy New Year ทำไมไม่ต้องเขินเขินอะไร
เขินไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะครับผมไลฟ์สดแบบเป็นแบบส่วนตัวไงแบบว่า อยากจะ ถามไถ่ สารทุกข์สุขดิบ
อ๋อ อยาก คิดถึงแฟนๆอะไรอย่างเงี้ย Why are you so cute
โอ้โห
คิดถึงมากครับ Love you พี่โอม and miss you so much have a good day and take care ออกจากป่าแล้วเหรอคะ
<laughs> เราก็ ครับออกจากป่าแล้วครับผม บรรยากาศเมืองเหนือดีครับผมก็ได้สูดโอโซนเข้าอย่างเต็มปอดได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัว โทรศัพท์อาจจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ต้อง
สัญญาณไม่มี
ขอประทานอภัยเฮ้ยจริงๆ
มันมีอยู่วันหนึ่งที่ไม่มีสัญญาณเลยทั้งวันนะ
คือ ไม่มีแต่ว่าเราดีเรายังมี Wi-Fi เรายังแบบเปิดเพลงได้แต่ว่า สัญญาณไม่มี ที่บ้านอยู่หลังเขาครับผม ใช่ครับ เดี๋ยวเราก็ ดีครับได้ relax
ครับผม
หวังว่าหลายๆคนก็จะได้ relax เหมือนกันนะครับ
อืม
แล้วก็อย่าลืมอย่างที่บอกครับก็ย้ำอีกรอบก็น่าจะเรื่องสุขภาพ
ต้องดูแลตัวเองนะ
ต้องดูแลตัวเอง
ล้างมือครับผมมันล้างมือไปไหน
ปิดแมส เดี๋ยวผมปิด2ชั้นแล้วนี่
อ่าฮะ
<laughs> อันตรายครับอันตราย
ดีนะไม่ปิดแมสขับรถ
โอ้ หายใจไม่ออกครับหายใจไม่ออก
แต่ถามว่าจริงๆแล้วก็ มีความแบบยังไม่ค่อยอยากกลับเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็ต้อง กลับไปลุยงานกันต่อเพราะว่ารับไว้แล้วอย่างเงี้ยครับผมงานก็ยังไม่ cancel นะฮะ กลับไปถึงวันพรุ่งนี้พร้อมลุยงานเลยนะครับผมถ่าย ซีรีส์เรื่องใหม่นะครับผม2วันติดวันที่6กับวันที่7เอ้ยวันที่5กับวันที่6พรุ่งนี้วันที่5วันที่5กับวันที่6พรุ่งนี้ถ่ายซีรีส์เรื่องใหม่นะครับผมState Quarantine นะครับแล้วก็วันที่7มีไลฟ์นะครับ
ครับ
ก็ไปถึงก็นั่นแหละฮะก็งานจ่อรัวๆเลยก็ถือว่าได้พักผ่อนเต็มที่แล้วนะฮะพักผ่อนก็ต้องให้เต็มที่ในเมื่อพักผ่อนเต็มที่แล้วกลับมาลุยงานก็ต้องเต็มที่กับงานเหมือนกันนะครับ
โอ้โหนึกว่าพิธีกร
อ้าวเหรอ
โอ้โห
พิธีกรเหรอมันยังไงวะ
อ่า
ก็อาชีพเก่าดีกว่า
เป็นทุกอาชีพเลย
ครับผม
ครับผม
ตามนี้นะฮะโอเคแล้วยังครับน่าจะพอหายคิดถึงได้บ้างแล้วนะครับสำหรับ
คิดถึงนะครับผมคิดถึงทุกคนครับ ไง
คิดถึงเฉยๆไม่ต้องบ๊ายบายครับพี่
เดี๋ยว ครับ บ๊ายบาย
ไม่ต้องบ๊ายบาย คิดถึงเฉยๆก็พอ
คิดถึงเฉยๆคิดถึงครับ love love
คิดถึงพี่โอมนะคะเต็มเลยพี่ ครับผมเนาะ
ก็คิดถึงครับเอาวันนี้เอา
ให้อะไร
ความสุขมาฝากธรรมชาติมาฝาก นั่นเอง
ครับผม ก็สำหรับใครที่เอาบ้างแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ ทำงานวันนี้เป็นวันแรกก็สู้ๆนะครับเริ่มปี 2021 แล้วนะครับสู้กับงานกันต่อ แล้วสำหรับใครที่ เดินทางอยู่กลับมาจากเที่ยวหรือเดินทางกลับมาจากต่างจังหวัดจากบ้านเหมือนผมนี่ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับใครที่อยู่ในเมืองอยู่ในเขตพื้นที่เสี่ยงหรือแม้กระทั่ง inter fan ที่อยู่ต่างประเทศก็แล้วแต่นะครับใครที่ โดนกักตัวอยู่ หรือว่าใครที่ เขาเรียกว่ากักตัวกับอะไรนะที่มันแบบออกบ้านไม่ได้พี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
Stay quarantine ครับ
อยู่โดนล็อกดาวน์อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
ครับผม
สู้ๆนะฮะก็เร็วๆนี้เราก็ไม่รู้ว่า กรุงเทพอาจจะล็อกดาวน์ก็ได้หรือยังไงก็แล้วแต่ว่าก็ไงก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ให้ได้แล้วก็ระมัดระวังป้องกันตัวนะฮะเรื่อง
ครับ
ออกไปไหนมาไหนก็อย่าลืมเรื่องแมสกับเรื่องการล้างมือบ่อยๆอะไรเงี้ยครับป้องกันตัวเองให้ดีถ้าไม่จำเป็นจะต้องออกไปงานหรือไปธุระก็พยายามอยู่ที่บ้านนะฮะ stay safe เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ
ใช่ครับ
เนาะแล้วก็ ถ้าสมมุติว่าสถานการณ์ มันดีขึ้นเร็วเนี่ย เราจะได้มาปาร์ตี้ปีใหม่ไปด้วยกันนะครับผมซึ่งอันนี้ก็ไม่ลืมนะครับผมเนี่ยก็ถือว่าที่เราไม่ได้จัดงานปีใหม่กันไปเนี่ยก็เพื่อที่จะ save ทุกคนนั่นแหละครับผม เพราะฉะนั้นทุกคนก็อย่าลืม save ตัวเองกันด้วยนะครับถ้า save ตัวเองให้แข็งแรงปลอดภัยแล้วสถานการณ์มันดีขึ้นแล้วก็จะได้มาฉลองปีใหม่ไปด้วยกันนะครับถ้ายังมกรามันยังไม่ดีขึ้นสถานการณ์ยังแย่อยู่ก็ไม่เป็นไรครับมันต้องดีขึ้นในสักวันนะฮะก็อาจจะเป็น วาเลนไทน์ด้วยกันกับแฟนๆอย่างนี้ใครก็ได้นะฮะคอนเซปต์ก็ อาจจะปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะครับเดี๋ยวรอดูแล้วกันเนาะว่ามันจะดีขึ้นแค่ไหนที่สำคัญก็อย่าลืมดูแลตัวเองให้ดีๆแล้วกันนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผมพี่มี่
เราติดอยู่ครับผม
ตอนนี้รถติดอยู่ครับ
นี้เราอยู่กันที่ กรุงเทพเรียบร้อยยังไม่ถึงเลย
ยัง เดินทางครับผมขับรถมาชิวๆนะครับบ๊ายบาย
ครับผม โอ้โห นี่ ทำไมมันมืดจังเลยวันนี้ มืดจัง
ใส่แว่นตาดำครับพี่ใส่แว่นตากันแดดอยู่ครับ
อ๋อ love love ครับ love love ยังไงเดี๋ยวเจอกันครับ
จุ๊บให้แฟนๆทีให้หายคิดถึงดิ
ไปแล้ว
ไปแล้ว <laughs> ขับรถดีๆพี่แฟนๆคงเป็นห่วง There's something waiting for you in Bangkok. Don't be scared. I don't work too hard. Take care of yourself. คิดถึง You join to Myanmar fans. Can you join Myanmar fans soon ครับผมในอนาคตนะครับผมต้องได้ไปแน่ๆ ขับรถดีๆนะครับ Love love นะครับ
อีกประมาณ10 กว่าชั่วโมงครับ
ไม่เวอร์ <laughs> ถึงเหรอ
ไม่ถึงน้อยถึงประมาณ 8-9 ชั่วโมง
ถึง 8-9 ชั่วโมงก็จะถึงแล้วนะครับผมก็
ใช่ครับ
เลือกที่จะขับรถมาก็ safe safe ครับผมปลอดภัยไม่ต้องเดินทางโดยสาธารณะโดยเครื่องบินอะไรเงี้ยก็ค่อยขับมาชิวๆครับผม
ครับผม
เนาะ
ต้องเป็นห่วงครับเราแวะปั๊มเราใส่แมสครับผม
ครับผม โอเคครับ
นี่คอมเมนต์ว่าไงครับ
คอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็
อยู่ไหนกันครับ
อยู่ไหนกันอ่ะพี่มี่นี่ไง
ทำงานอยู่ครับโดดงานอยู่ครับ
มีคนบอกว่าตั้งใจขับรถนะครับ
ครับผม
Love นะครับ พี่นิวหล่อค่ะพี่มี่หล่อพี่มี่หล่อกว่านะครับ เดินทางปลอดภัยค่ะ พักระหว่างทางด้วย looking for ไม่ทันครับอ่านไม่ทัน ง่วงก็นอนนะ นอนไหม
ไม่ง่วงครับ ไม่ง่วงไม่ง่วงฮะ รถยังต้องเติมน้ำมัน แล้วถ้า คิดไม่ออกไม่ได้คิดไว้
อะไรอ่ะโธ่ไม่ลื่นไหลเลยไปอยู่ป่าตั้งนาน
ไหนถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ข้างใต้นะครับผม
ว่ารู้ว่าอะไร
รถยังต้องเติมน้ำมัน
อะไรอีก
แล้ว จุดจุดจุดต่อเลย
แล้วถ้าคิดถึงกันนั้นต้องเติมด้วยหัวใจ
อ๋อ
อันนี้ได้ปะ
ใช่ใช่ได้ได้ได้
ได้เหรอ มีไม่แผ่วพราวเลยโถไปอยู่ป่ามาหลายวัน
พอดีสมองมันยังไม่ทำงานนะผมเรื่อง
พี่
คาเฟ่มุกตลก
<laughs> เดินทางปลอดภัยนะครับ โอเคคิดถึงทุกคนนะครับ เดี๋ยวเดินทางกันก่อนนะครับ ผมช่วยกันดูทาง
ครับผม
จะได้เดินทางปลอดภัยแล้วพรุ่งนี้ ก็เดี๋ยวก็คงจะขยันมาเล่น โซเชียลกันแล้วครับ ผมกลับมาจากพักผ่อนแล้วเต็มที่แล้วฮะใช้เวลาให้กับครอบครัว กับธรรมชาติกับอะไรให้เต็มที่ซึ่ง จำครั้งล่าสุด ไม่ได้แล้วว่าเรามีเวลาแบบนี้กับครอบครัว นานแค่ไหนไม่ได้มีเวลาแบบนี้นะฮะซึ่งปกติหยุดก็จะอยู่ที่บ้านกรุงเทพกันอะไรเงี้ยครับ ก็กลับมาบ้านต่างจังหวัดกันก็ได้ใช้เวลาให้เต็มที่แล้วครับผม เนาะ ไปเที่ยวในใจพี่นิวกับพี่โอมได้เปล่าโถอ้อกันงี้เลยเหรอ
โอ้โหใครครับเนี่ย
<laughs> เอา ใครครับเนี่ย
โอ้โหมาเลยครับผมมาวิ่งแล้วห้ามออกนะครับ
เล่น อ่าฮะ เขาบอกว่ารถต้องเติมน้ำมันแต่ถ้าคิดถึงจังต้องทำยังไง
ก็ต้องมาหาองค์ไงครับ
อ๋อ
พอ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 
เขินอะไรพี่เล่นเองก็เขินเองพู
ไม่ได้เขินครับเขาเรียก
เขินแฟนเหรอ
ไม่มีใครเขาเขินกัน
คิดถึงพี่นิวคิดถึงพี่มี่เดินทางปลอดภัยนะโอเคครับผมจะไปจริงแล้วโอเคเดี๋ยวจะได้เดินทางปลอดภัยนะครับผมคิดถึงทุกคนก็ โชคดีครับผมสวัสดีอีกครั้งครับผมสวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ครับ Happy New Year ครับ everyone
โอเค
มีความสุขตลอดปีครับผมในปีฉลูซึ่ง ปีนี้เนี่ยจะเป็นปีที่ครบรอบของโอมด้วยเพราะว่าโอมเกิดปีฉลู แล้วก็ปีนี้ก็เป็นปีฉลูพอดีนะครับเนื่องในโอกาสปีฉลูปีนี้ก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผมคิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับแล้วก็
อืม
มี การงานที่มั่นคงโอ้โหเรียกว่าเงินทอง หลั่งไหล
อืม
ดุจสายน้ำคงคา นั่นแน่
พี่ฉลูมันคือตัวอะไรพี่
วัวครับแหม
วัว
เราอะไรเราแกล้งวะเนี่ยเราแกล้งอะ
ไม่แกล้งทำเสียงงอดิ
ง้อ
<laughs>
ปีฉลู ปีฉลูนั้นปีวัว แต่ถ้า นั่นไงอีกแล้วหาเรื่องให้ท่าเล่นอีกแล้วพอ
โอเคครับผมเจอกันครับผม
ครับ ไปกันครับสวัสดีครับ
ครับผมเอ้ยเขาบอกว่าคิดถึงนะบอกคิดถึงแฟนคลับนะ
คิดถึงครับผมคิดถึงเลิฟๆครับผมปิ้ง
ปิง โอเคครับผมโชคดีปีใหม่ครับ ก่อนนะ หาที่วางก่อนนะพี่
ปิดไม่เป็น ปิดไม่เป็นอีกแล้ว
ไม่กลัวปิดได้แหละเดี๋ยวกลัวว่ามันจะไม่ save live ไงเดี๋ยวหาที่ไว้เพี่